สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับ Come with me พี่แตนอยากเล่าค่ะ Come with me พี่แตนอยากเล่าวันนี้ค่ะ ทายสิคะว่าเรามีอะไรที่จะมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ค่ะ นี่เลยเจ้าตัวนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา น่าจะกำลังเป็นกระแสหรือเปล่า หรือว่าเป็นกระแสมาแล้วสักพักหนึ่งพี่แตนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เจ้าตัวนี้ก็คือ Holika Holika Water Drop Tint Bomb ถามว่าพี่แตนคะ มีเหตุผลไหมว่าทำไมจะต้องมาเล่า เอ๊ะ แล้วทำไมเราจะต้องมีเหตุผลด้วย <laughs> แซวกันเล่นๆนะคะ ถามว่ามีเหตุผลไหม เรื่องบางเรื่อง เรื่องความสวยความงาม หรือว่าอะไรที่เราทำแล้วแฮปปี้เนี่ย บางทีก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาเหตุผลอะไรมารองรับเนาะ แค่ว่าทำแล้วไม่เดือดร้อนใคร ก็น่าจะโอเคแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ มาเข้าเรื่องของลิปสติกตัวนี้ถามว่าพี่แตนทำไมถึงต้องนำมาเล่า ที่นำมาเล่าหนึ่งเลยทุกคน เพราะมันเป็นสีส้ม มันคือสีส้มแบบส้ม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 แบบ orange เลยนะ ชื่อสีเขาอะ แหมดูสิ ตัวเล็กด้วยอะ ประมาณ orange อะไรสักอย่างนี่แหละ อ๋อ orange water นะคะ ถามว่า อ่ะ โอเค ต่อเลย ทำไมถึงต้องนำมาเล่า หนึ่งเลย เพราะมันเป็นสีส้ม ส้ม ส้ม สี orange สองเลย เพราะมีคำว่า water ตอนแรกที่พี่แตนตัดสินใจซื้อมาเนี่ยนะคะ ก็นึกแค่ว่า อยากได้ลิปทิ้นสักตัว <laughs> อยากได้ลิปทิ้นสักตัวหนึ่งที่เอามาทาแบบให้รู้สึกว่า เหมือนกับทาไว้ในปากแบบเวลาเราทาลิปสติก ดื่มน้ำทานข้าวเช็ดซับปากออกแล้วเนี่ย ลิปสติกอันอื่นมันก็ออก แล้วสีปากมันก็จะไม่ซีด คือไม่ดูคล้ำอะไรเกินไปด้วย เพราะว่า มันมีตัวทิ้นหรือตัวอะไรที่ว่ายังติดอยู่ที่ปากใช่ไหมคะ มันก็ยังทำให้แบบว่าปากดูแบบ เนาะ อะไรอย่างเงี้ย ดูมีสีสันนิดนึง เสร็จแล้วทีนี้ก็ ไปเลือกตัวนี้ด้วยความที่ราคาไม่แพง อันนี้ที่เลือกหนึ่งเลย สีส้ม ถามว่าสีส้มเนี่ยก่อนไปเนี่ยคิดไปตรงที่ว่าด้วยความที่เราเนี่ยนะคะ เป็นแบบประมาณว่าไม่ใช่ผิวขาวเนาะ เป็นประมาณผิวสองสี เสร็จแล้วทีนี้บางทีเนี่ยเวลาทาลิปสติกสีทึบหรือทาสีแดงหรืออะไรไปอย่างเงี้ย บางทีสีมันโดดไป ฉะนั้นการทาลิปสติกให้สวยเนี่ยควรจะทาให้แบบเบนๆหรือนัวๆ หรือไม่ก็หาบางสีนะคะ มาเบรกความแดงหรือความทึบของสีนั้น ของสำหรับนี้อันนี้โดยส่วนตัวของพี่แตนใช่ไหมคะ ก็คือเหมือนกับว่าพอทาสีน้ำตาลหรือสีน้ำตาลเข้มบางทีเราก็อยากทาเนาะ มันจะทำให้หน้าหรือว่าในภาพรวมเนี่ยดูสีของเมคอัพอะค่ะทึบไปเลยหรือว่าบางทีเนี่ยเราก็มีสีแดงสีแดงที่เราชอบใช่ไหมคะแต่ด้วยความที่พื้นปากเราเนี่ยมันมีความคล้ำตรงขอบปากบางทีเนี่ยมันดูไม่สวยมันดูโดดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทาลิปสีแดงพี่แตนก็จะมีสีอื่นที่จะมาเบรกสักนิดนึงให้มันดูนัวแต่ว่าด้วยความที่โทนแดงอะนะคะ pigment มันแน่นเพราะฉะนั้นยังไงมันก็ยังออกโทนแดงอ่ะอันนี้คือหนึ่งเลยนะทีนี้พอไปเลือกก็เลยเอาสีส้มสีส้มเสร็จแล้วเนี่ย ตอนไปเลือกก็ไม่ได้ลองนะคะเพราะว่าตัดสินใจว่าเอามาดูไม่เป็นไรยังไงเราก็ blend กับสีอื่นได้เสร็จแล้วทีนี้พอมาลองเนี่ยถึงขั้นนี้เลยค่ะว่าต้องรีบนำมาเล่าสู่กันฟังเพราะอะไรคะเพราะว่าคำว่า water เขามันเป็น water จริงๆทาแล้วรู้สึกเย็นที่ปากและมันมีส่วนประกอบของน้ำ นี่คือสีส้ม อ่ะอันนี้สีผิวพี่แตนนะคะนี่คือสีส้มที่ออกมาได้พี่แตนทาให้ดูตรงนี้เนาะเห็นไหมคะพอทาแล้วเนี่ยในสีส้มตรงเนี้ยมันดูไม่ทึบมันดูมีความสว่างอย่างเช่นวันนี้ทุกคนจะเห็นพี่แตนก็เอาสีส้มติ้นอันเนี้ยทารองขอบปากก่อนหนึ่งรอบแล้วก็ทาลิปสติกสีอื่นทับมันก็ยังทำให้หน้าดู bright แบบดูสดใส แล้วก็สีของลิปสติกเนี่ยก็ไม่ทึบจนเกินไปหรือว่าพอเราทาสีอื่นแล้วเราจะทาสีนี้ทับอีกทีก็ได้อย่างนี้ อยากให้ทุกคนได้ลองดู feel ของ water tint ตัวนี้มากๆเวลาทาลงไปมันเหมือนกับว่าคุณเอาน้ำมาทาที่ปากเลยนะ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ได้สีออกมาด้วย นะคะอ่ะเดี๋ยวจะลองให้ดูสมมุติว่าจะ blend กับสีอื่นอันนี้วันนั้น Tom Ford เดี๋ยวลอง Tom Ford Tom Ford ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าพี่แตนแนะนำไปแล้วยังเนาะมันดีมากสี100เนี่ย พอเราเอาสีทึบๆสีน้ำตาลหรือสีนูดมาทาเห็นไหมคะ มันก็ยังจะออกมีความชมพูมีความสว่างมันก็ไม่ได้ทึบมากเห็นไหมอ่ะ อันนี้ลองแบบอันนี้ Tom Ford สี100นะคะ Equus อ่ะเสร็จแล้วทีนี้เรามาลองอันนี้เป็นแบบว่า Sézane เดี๋ยวจะมาแนะนำอีกที Sézane ตัวนี้ก็ดีมากทาแล้วก็มีความแบบ อ่ะเห็นไหม เนี่ยมีความนัวนัวเห็นไหมพอทาทับไปอย่างเงี้ยเห็นไหมคะมีความนัวนัวมีความนูดนูดมีความทำให้ปากรู้สึกแบบว่า เห็นไหม ทาทับไปอย่างเงี้ย ให้ความ gloss ให้ความวาวแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่เหมือนกับว่าโอ๊ยไปซดน้ำมันหมูที่ไหนมาแซวๆหยอกๆเนาะ <laughs> นี่นะคะก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงมาเล่าสู่กันฟังราคาไม่แรง ลองไปดูในแต่ละร้านบางทีเขาก็จัดโปรเนี่ยราคาก็อาจจะไม่เท่ากันนะคะก็คือ Holika holika เนาะหรือไม่ก็ไปดูที่หน้าเพจ Holika holika Thailand ก็ได้วันนี้ก็ฝากไว้นะคะสำหรับพี่แตนอยากเล่า ใครมีคอมเมนต์ดีๆ อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ และก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามพี่แตนอยากเล่า ฝากด้วยนะคะว่าในตอนหน้าพี่แตนอยากเล่ามีอะไรดีๆ จะมาเล่าสู่กันฟังอีกค่ะ สวัสดีค่ะ